ไม่ลอยครับ กินไม่ลงเนี่ยทิ้งได้เลย ไม่ต้องเกรงใจ
ครับนักวิ่งกำลังเข้าเส้นชัยอยู่นะครับ อันนี้ครับ
สวัสดีครับ อย่านะครับ
ครับ ข้างบนนะครับข้างบน นั่งสบาย เอ้ยเอ้ยเอ้ยหน้าหน่อยเอ้ยหน้าหน่อยข้างล่าง <laughs> บ้า บังเยอะจัง <laughs> แตกแตกแตก บรรยากาศเข้าเส้นชัยนะครับ ช่วงนี้นะครับ บางเหลียงครับ ครับ นี่พี่เนพี่เนก็ขึ้นมาแล้วนะครับอยู่ข้างบนพี่เนนะครับ ไอ้ยอยมากนะ ไม่มืดเลยแต่ อ่า ครับครับครับบรรยากาศนะครับ ที่จริงนะ นะ
ลอยกระทงยังไงไหนว่าไปสิ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ กลับจาก
พาเที่ยว
ครับ
อย่าหลอกแกไม่ด้วยอย่าหลอกแกด้วยอ่าวถึงนี่อ่าวถึง
อ่าครับครับ อ่า ครับครับ บังบังเอกแกงงเลย อะไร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  อะไรอ่าอะไรอะไรอ่าโอเคโอเค ก็ไปทางนี้มั่งครับ บรรยากาศดีมากนะครับบรรยากาศดีมาก
บอกกันหน่อยให้รู้ บอกกันหน่อยได้ไหม อยากจะเอาอะไรให้
บอกอะไรร้านร้านบ้านเขาเปิดกี่โมงเปิดวันไหน
อ่ารถว่าเราปีแล้วก็อีไปนะครับ ไปได้นะครับถึงวันอาทิตย์นะครับ อ่าเปิดเปิดตั้งแต่หัวเช้านะครับแน่นอน
เขาทำตายปิดอยู่นี่
อ่าถ้าตัวเปิดก็เปิดได้เลยนะครับ
แล้วแล้วไปวันอังคารได้ไหม
ไปวันอังคารไปได้นะครับแต่มาจากด้วน แต่ว่าแต่อยู่ผมหลุมเล็กไม่เม็ดนะครับจะได้กินกัน ตั้งแต่นี้อ๋อตอนนี้พี่จ้าอยู่เราไม่ตั้งเหลียวอ่ะตับเดียวเดียวกูเลยว่าร้อยจัง อ่าไอ้ว่าร้อยจังนะครับแต่ว่าเนี่ยแต่แล้วผมเป็นเต้ตัวต้นกลาง
ไข่กับกล้วยไข่แข็งครับอ่าเพราะว่ามันอย่างเคี้ยวมันอย่างเลื่อมเลยครับกล้วยไข่แข็งครับ ครับครับครับเจ้าเดียวครับ
มาเล่ก็เรียกปีซังอะไรล่ะ
อ่ะ Pisang telur.
อ๋อ
Pisang telur. Ada di sini.
โอเคโอเค
คลองจะมีแต่ความสมบูรณ์ คลองจะมีแต่ความสมบูรณ์นะครับคลองบางเลี้ยงเหล็กช่วงมีหน้าเมษานะครับ เป็นเส้นแสนนะครับแม่งคุณค่ามาในนี้นะครับ นะครับเป็นการทำผากันช่วงนั้นโอ้โห
ครับมันมันมีซ่องคลองใช่ไหมครับซ่อง
ใช่ตรงนี้มีสามครับ
อ๋อสาม
คลองรอหนึ่ง
อ่าอ่าอ่า
กำลังซ่อมบำรุง
ครับครับ
แล้วก็คลองธรรมชาติคือคลองบางกล่ำ
คลองบางกำ
แล้วก็คลองบางเหลียง
คลองบางเหลียง
สุดคลองบางเหลียงตรงนี้ครับต้นคลองตรงนี้
อ่าครับครับ
ออกไปประมาณสี่กิโล
อ่าครับครับครับ
สี่กิโลแล้วก็มีปากอ่าวที่มีต้นต้นลำพูเยอะมาก
อ่าครับครับ นั่นหัวหัวมันอะไรหัวมันญี่ปุ่นไหมนะอ๋ออ๋อชอบของชอบของชอบ
แต่มันมีอยู่หกหัว
อ๋ออ๋ออ๋อเหมาหมดเลย
หัวเย็นหกหัว ใช้วิธีอบค่ะ
อันนี้ขนมบ้านๆ มันญี่ปุ่นมันหวานนะครับ
พี่มันหวาน
มันหวานหวานอร่อย
ที่ในท็อปขายหัวละชั่งกิโล ใช่ไหม ของก้อย
อ๋อ ครับ ครับครับ
ที่ไปเรือเลยครับไปเรือคายักไปเลยครับไปไปปากอ่าว